เอาล่ะ วันนี้มีบูย่าห์พาสเข้ามาใหม่นะเองฮะ ซึ่งมันเป็น กอซ่านี่เงี้ย <laughs> แน่นอน มันมันไม่ค่อยดีหรอก แต่มันบวกเมกซีนะ แล้วเน้นย้ำด้วย และสิ่งที่ นี่คือสุถีใช่ไหม สุถีห้าห่ม ที่เรารอคอยนะ มันมันก็ไม่ได้ปิด มันก็ไม่ได้คุมทั้งตัวนี่ บ้านะ แต่กางเกงก็สวยดีนะ อืม รองเท้าก็ได้อยู่ อืม โอเค ประมาณนี้แหละ อะไรที่เหลือ อืม กล่องสัตว์เลี้ยง แล้วก็กระเป๋า แล้วก็รถจี๊ป ผีสิงอะ ผีน้อย กุ๊กกุ๋ย กะกิ๊กนะ ระเบิด โอเค ไม่ยอมแมวแล้วใช่ไหม <laughs> ก็ของฮีเมียมนี่หว่า แล้วก็ไอวอร์ดฮะ ต่อไป ต่อไปคือ กล่องอะไรเนี่ย ฮอมสัน อืม แล้วก็เคียว ก็โอเคฮะ โอเคแหละ แล้วก็อันนี้คือกระเป๋าเหมือนกันนะ เป็นอีกแบบหนึ่ง เหมือนเราผ่านอะไรไปแบบนึง <laughs> โอ้ เฮ้ย รอบนี้มันเป็นกล่องศพเหรอ ไม่ได้เป็นระเบิดย้อมแมวเหรอ เจ๋งดีอะ ส่วนนี้คือไอวอลฮะ <laughs> ก็ดู ดูโยคนได้ดีเหมือนกันนะฮะ อืม ดูนี้ว่ามันบาขนาดไหน และนี่คือชุดผู้ชายอะ ก็มันคุม มันคุมแค่หน้าก็ ก็ดีอยู่ ส่วนกางเกงก็ประมาณนี้ เสื้อก็ ใส่ครบเซ็ตก็ประมาณนี้เลย โอเค อ่ะแล้วมันมีอีกอันหนึ่งอะ มันคือของ hyperbook อะ ชุด hyperbook เป็นของผู้ชายฮะ ราคาก็ สองห้าเก้า กับ สองสองเก้าฮะ แน่นอนว่า ไม่เอาสักชุดฮะ อืม ไอวอลเก้าสิบเก้าเองเหรอ คาตานะด้วย ไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่คืออะไร ไอบอร์ดเหรอ ส่วนนี้ปืนกากฮะ หกเก้าเอง น้อยมาก มันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นหรอก ห้ามิลลันนะ อะไรมัน มันมีอันนี้เปล่า เอฟเฟกต์เปิดตัวนะ โอ้ น่าจะเหมือนกันนะ ของผู้หญิงอะ โอเค เฟี้ยวๆฮะ เฟี้ยวๆ เฟี้ยวเลย เฟี้ยวเลย ก็ น่าจะมีประมาณนี้แหละนะ <laughs>